วันนี้เป็นตัวแทนครอบครัวระเบียบวาทะศิลป์นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
มามอบช่อดอกไม้เพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับตำแหน่งใหม่ล่าสุดนะครับ
ขอบคุณ
ที่เวทีของแกรนด์อินเตอร์นะครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับแฟนๆนางงามทุกท่านและก็แฟนหมอลำครับ นะฮะ เชิญพ่อเปียกับพ่อเอ๊ะสักคนละหน่อยเพื่อเป็นการกล่าวแสดงความยินดีกับน้อง
อันนี้เพิ่งเด็ดมาจาก
นะครับ
ออกมาจากต้นเลยป่ะ
<laughs> ขออนุญาตครับ
แซวเล่น
ครับยังไงก็ ให้หนูอิงฟ้านะครับเป็น ศิลปินเป็นนางงามมหาชนต่อไป
ค่ะ
คู่กับแฟนแฟนนางงามตลอดไป ชั่วกาลนานก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกพ่อมองหนูไม่ผิดพ่อมองลูกไม่ผิดตั้งแต่วันแรก ที่ไปเป็นกรรมการที่เลือกเอาหนูเข้ามา พ่อคิดว่า รอยยิ้มและแววตาของลูก จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย และจะสร้างความสุขให้ประชาชนทั่วโลกได้ ฉะนั้นพ่อก็ขอให้การที่เป็นตัวของตัวเองการที่เป็นหนูเนี่ย ทำให้หนูและทำให้ทุกคนมีความสุขด้วยตัวของตัวเองและเป็นที่รักของพี่น้องแฟนคลับตราบนานเท่านานครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยอง
แต่
ดีใจน้ำเกลือยักษ์บาทนี่ล่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากเลยน้องฟ้า
ค่ะ
ถือมามอบแล้วถือกลับไปพี่ฟ้าด้วย <laughs> น้องเต้ายอง
เอ็นดูมากขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณท่านบริหารนะครับขอบพระคุณนะครับครอบครัวระเบียบวาทะศิลป์
ขอบคุณค่ะไม่เจอพ่อนานก็ยังหนุ่มเหมือนเดิม
ใช่
นะคะ
ยังหล่อเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ยังหล่อเหมือนเดิมเลย
วันนี้มีอะไรอยากบอกแฟนๆนางงามบ้างไม่ได้เจอกันนานมากเลย
ก็ แหม ไม่โฟกัสละ
<laughs> เปลี่ยนใจแล้ว
งอนดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องบอกว่าแฟนๆนางงามครับเราไม่เจอกันนานเนี่ยรู้สึกว่ามีฉายาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น เสียเบิ้ม
ค่ะ
<laughs> เยอะหลายชื่อซะเหลือเกินจำไม่ไหวแล้วตอนนี้เยอะมาก
เสียเบิ้มจิโกะอะไรก็ว่าไปก็เป็น
อ๋อ
character ที่สร้างมาเพื่อว่าจะสร้างความสุขให้กับแฟนคลับอะไรเงี้ยถ้าจะได้ติดตามกันได้หลากหลายมุมของเรา
ครับ ครับ
ให้แบบไม่น่าเบื่ออะไรเงี้ยนะคะแต่จริงๆวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาหากันทุกครั้งเลยก็ยังเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเสมอ
ครับ
นะคะแล้วก็ให้การตอบรับทุกกิจกรรมทุกอีเวนต์จะได้เจอตลอดเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนอยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้วด้วยเราจะได้เขาดาวพร้อมกันมีใคร
ครับ
ไม่อยากถามเลย
ถามว่า
ถ้าไม่มีคนเขาดาวด้วยก็มาเขากับเรานะ
อยาก เดี๋ยวนะ ไม่ได้เจอนานเนี่ยรู้สึกว่ายังคมอยู่เหมือนเดิมนะ
คิดได้เมื่อกี้เลย
คิดได้เมื่อกี้เลย ก็ต้องบอกว่าเทศกาลของ festival หมอลำ 2022 ของแกรนนะครับ ยังมีอีกหลาย ๆ วันนะฮะทุกสัปดาห์ก็ว่าได้นะครับสำหรับน้องฟ้าที่จะพบปะกับแฟนคลับ ยาวไปถึงเทศกาลปีใหม่กันเลย
ใช่
มีฝั่งนั้นบอกว่าอยากเขาดาวด้วยพี่ฟ้าว่าไงอ่ะ
คริสต์มาสด้วย แซวแซว
ยังมีอีกเยอะเลยนะสำหรับเรื่องของงานเพลงวันนี้ที่จะเอามาฝากบอกเลยว่ามีทั้งซึ้งมีทั้งสนุกสนานนะครับอีกเยอะแยะมากมายอีกหลากหลายโชว์นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ที่สำคัญเนี่ยเรามี
แซว ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องบอก